หนอนเข้าปาก
ป๊าดอันนี้อีกหมองนึงบ่อันคุณครูอิด อันนี้อีกเป็นเป็นสวนมะเขือเทศอีกที่หนึ่ง
มันอยู่ในบ้านเนี่ย
อันนี้อยู่อยู่ที่บ้านนะครับ
ก็ยังไม่เก็บมัน
โดยมี สาวสวยเฝ้า เป็นเจ้าของอยู่นี่นะครับ ใครชื่ออะไรนะคนนี้มา เมือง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  อันนี้เป็นสวนของน้องสายพิน
คนสวยสวย
นี่บอกที่สายพินกินทุกวันนะ
ถูกต้อง
อือหือกินแล้วผิวผิวดีไหม ไม่ไม่ไม่ ผิวผิวปากนะ
อ๋อ
ผิวดี
ที่แท้ก็คือปลาไฟฟ้าเพราะว่าช็อตเก่ง
<laughs> อะไรวะ อ่าสายพินจะพาย่า
หนูก็เก็บกินคาต้นแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่า
ไหนมันกิน
มันไม่มี
อืม
สารพิษใดๆทั้งสิ้น
อ๋อปลอดสาร
ถูกต้องค่ะ
อ๋ออันสีเหลืองนี่มันพันธุ์อะไรนะ
เป็นพันธุ์ ราชินีใช่ไหมป๊า
อืม
มะเขือเทศราชินี
โอ้มาเบิ่งนิดหน่อยรุ่นใหม่กินกัน
อร่อยมาก
กินมะเขือเทศปานกินขนม
หนูเกลียดมะเขือเทศมาก
อ่า
แต่ว่า
เออ
แม่ปลูกเลยเปิดใจ
เออ
ก็กิน
อ๋อ
แล้วก็กิน
กินนานเท่าไหร่แล้วนี่
หนูโอ้ตั้งแต่ตั้ง ป๊าป๊าปลูกมาห้าห้าปีไหม
อือหือ
แปดปี
โอ้
เรียนหนูอายุกี่ปี
หนูหนูเริ่มกินตั้งแต่มหนึ่ง
มหนึ่ง
ตอนนี้หนูอยู่
มหก
ม
อืมตอนนี้ พาย่ากินย่าก็
ย่าก็กินด้วย
ย่าเจ็ดสิบเท่าไหร่ยะ
อร่อยมากเจ็ดสี่
วิตามินซีสูง
ย่าเจ็ดสี่ ย่าเจ็ดสี่สายพินเท่าไหร่
อายุเจ็ดสิบสี่ปี
สิบเจ็ด
สายพินเจ็ดหนึ่งเอ้ยหนึ่งหนึ่ง สายพินหนึ่งเจ็ดอ่าพาย่ากินโอ้ตะเสียบตะบา ไปไปเรื่อยไปเรื่อยป๊าดมันมันกี่เดือนพันสองพันเนี้ย
อร่อยมาก
ประมาณสามเดือนก็โตใช่ไหมป๊า
อืม
อือหือ
สองเดือนก็ได้กินแล้ว
เนาะคุณครู ครูกำลังแต่งกิ่ง
ต้องเด็ดใบออก
เอาใบออกอ๋อเห็นมัน
เด็ดใบออก
มันเหลือแต่หน่วยมันอ๋อเด็ดใบออกแล้วกาสากอยู่
เดี๋ยวจิตชีวิตเปลี่ยนเนาะ
อ๋อ ไหนๆมาให้ลุงกินสิ
นี่
ลูกไหน มันต้องเลือกลูกยังไง อ๋อวิธีกินคือเช็ดเช็ดใช่ไหม
ใช่
เส้นดาบ
เช็ดรวยมือเช็ดเช็ดรวยลายแล้วก็
พูดเรื่อยๆ
กินได้เลยโอ้ เช็ดเช็ดเช็ดมาเช็ด เช็ดแล้วก็กิน เป็นเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ
ใช่ อ่าอยู่นี่มันจะลูกเล็กจะออกแบบทรงลีนิดหน่อย
อืม
ตรงนี้
กิน ที่เราหอบเลยวะ
หึ
กินเป็นหอบเลยวะ
หนูกินเป็นกิโล
วันหนึ่งน่ะ
ใช่
แล้วมันเหลือให้ลูกค้าไหมล่ะ
ไม่เหลือ
เหลือ
หนูกินตั้งแต่วันแรกที่ออกลูก
แล้วไอ้ต้อนรับแขกยังไงเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาเนี่ย
ก็
เข้ามาดูสวนไอ้สวนผักออร์แกไนซ์ของสายพินเนี่ย
ก็เชิญค่ะ
อืมลูกค้าเข้ามายังไง คือมาชมได้เลย
แล้วก็ ใช่มาชมได้ได
มาเด็ดกินเด็ดกินได้เลยบ่แล้วก็เดินจากไปหรือว่า
้ กินอิ่มแล้วค่อยซื้อก็ได้
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้ว ประมาณไหนถึงอิ่มทีนี้นะ
ประมาณหนึ่งกิโล
ใช่
<laughs> อ๋อ ไม่ ลูกค้าที่ดูเขาดูไอ้คลิปนี้เขาเขาจะมาเยอะทำไงจะพอกินไหมล่ะนี่
ย่าก็กินแบบเป็น
อืม
ไม่ไม่ได้เก็บบัตรเก็บอะไรบ่
ไม่เก็บค่ะ
อืมตรงนี้อยู่อำเภอทวัดบุรี
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงข้ามหอดูดาว
ใช่ค่ะ
อ๋อ มีคนสวยคอยบริการ คนสวยก็คือตื่นสวย ใช่ไหม
ไม่ใช่
อืมอ่า มีน้องสายพินบริคอยบริการนะครับ นอกจากมะเขือเทศแล้วก็จะมีพวกเคล แล้วก็ไฮไลท์ก็คือองุ่นนะครับ ตอนนี้องุ่นกำลังเป็น
เป็นช่อดอก
เป็นดอกตุปุติปิน้อยๆครับ
สิ่งที่เยอะที่สุดในสวนเราคือกุหลาบ
อืม กุหลาบ อ๋อ แล้วองุ่นที่มันเป็นอย่างเงี้ยน่ะ อีกกี่เดือน
อีกสามเดือนเอาประมาณเมษา
สามเดือน อ่า
ประมาณเมษา
ใครเป็นคนดูแลนี่
สอง
สายปาดไปกิน
เดือน
คุณป๊าป๊า
สวน
คุณคุณพ่ออีทดูแล
พักกันนี่เขาไม่เอา
อ๋อ
โอ้ตายเอาปาดไปกินสวน
แล้วสายพินมีหน้าที่ยังบัดนี้
บอกสมศรีไปกินว่ามันแสบบ่ไม่ยัง
รดน้ำไม่ทั่วถึง
รดน้ำไม่ทั่วถึง โอ้โหเนาะมีหน้าที่ชิม
มีหน้าที่ชิม
อืม
รดน้ำไม่ทั่วถึง
เออ
งานแล้ว
ดูแลทุกปัจจัย
สามเดือนใช่ไหมตัวนี้น่ะ เป็นพันธุ์อะไร
ดำออสเตรเลียดำออสเตรเลีย
ดำออสเตรเลีย อ๋อสีดำ
เบบี้แกต
น่าจะคล้ายๆครับเอฟแบ็คโอปอแหละ
อืม ไปอยากมาเบิงกับมาเบิงได้ครับ อยู่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นสวนของคุณครูอิดคุณครูเกสรน้องสายพิน สวนผักออร์แกไนซ์อยู่ตรงข้ามหอดูดาวเลยครับ อยู่ตรงทางเข้าเอ่อ
นี่กำลังหัวใจ
สวน สวนสนอะไรมา
ที่แมวไปเป็นนังสี่แต่ว่าอันเป็นนังสี่
อืม
เอา
โอ้โห
เออ เป็นนังสี่
กระลำหัวใจ
เออ
เป็นหัวใจไก่วะเป็นหัวใจไก่วะ
ฮะกะหล่ำหัวใจ
เวลาของเฮาได้พ่อบ้านเป็นนังสี่
อ๋อ
นี่แหละกระลำหัวใจ
อ๋อคือดอกบัวแท้
ยังอยู่สามหัว
ฮะ
คือดอกบัวแท้
นี่แหละปลูกบ่เหมือนบ่คือชาวบ้านชาวเมืองเพิ่น
เออ
อ๋อ ได้พันธุ์มาเสียเนี่ยคักแท้
กระลำหัวใจนะ
แต่พ่อว่ามันบ่หัวใหญ่มันคือเป็นนังสี่
อันนี้ขาย ต้นประมาณนี้ขายเท่าไหร่
ยกกระถางกระถางละร้อย
ยกกระถาง อ๋อ
ใช่
ว่ามันเป็นนังสี่
มันก็พ่อซื้อตัวเนาะ
ก็ปลูกประดับพร้อมเป็นประดับไปเลยไปในตัวพร้อมโชว์
ซื้อไปโชว์ อ๋อ พร้อมโชว์อ๋อห่วยมันก็เป็นตะโชว์ตัวเนาะ
เนี่ยบุญข้าวจีไปยี่สิบกระถางนั่นนี่
อ๋อ อันเคลนี่ป้าดเคลของ
เคลอันนี้ฮันนี่เคล
เคลผักที่มีประโยชน์มาก โอ้ เป็นตะเบิงเป็นตะเบิง มาชมฟรีได้เลย มาส่วนที่ชิมก็มาชิมได้เลย แล้วก็ค่อยซื้อค่อยหามาถ่ายรูปเซลฟี่ได้
กินอะไรจังหวากัน กินอะไรจังหวากัน
กุหลาบก็หอม กุหลาบเขียว
กินเหรอ
โอ้คักกะว่า
เอายกได้อยู่บ่ลูก
อันนี้เพิ่นสิยกให้แม่ เพิ่นจะมอบให้แม่จันเมื่อเฮือน แม่ <laughs> เพิ่นจะมอบให้แม่ครับ
ไปไปเอาไปประดับ
อือหือสวัสดี
ไปเด้อบัด
อืม อืม
สวัสดีจ้า
สาวจ๋วย อ๋อ
ย่อลงย่อลงสวย
ยอดยอดสวยๆยอดส
ลุง
<chuckles>
วยๆสิ
ลุงพี่ๆนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณย่าด้วย
อืม
สวัสดีค่ะยัง
เร็ว ไหนทำยังไง สวัสดีค่ะ อย่างนี้เร็ว
ทำเร็ว
อืม
เร็ว
<chuckles>
เก่งจังเลย
อืม
ไปไป
พนักงานต้อนรับนะครับ
หนักเลย
ป๊าด ยายจันได้เคลตัวนี้กลับเมือเรือนเหรอ
โอ้โห
เยอะเลยเบลอเลยทำยังไง
นี่ไงจำย่าๆไม่ได้
ไหนไหนทำมือยังไง